นี่เป็นป้อนสกายนะคะ ส- สกายนี่เพิ่งจะล้วงรังมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ที่มาป้อนเอง ตอนแรกก็อยู่กับพ่อแม่เขา ตอนนี้เอามาป้อนเอง ฟอพัดบลู เพาะเองนะคะ ตัวนี้ สีฟ้า
นี่ไว้ทำ
ชื่อสกาย เขาก็เราก็บีบจากไซลิงอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นหยดอาหารออกมา แล้วเขาก็จะทานเอง เอาว่าป้อนแบบนี้อะค่ะ
ไปเดินทางดู หนู
แบบนี้ นะคะ บีบออกมาให้เป็นหยดเล็กๆนะคะ อาหารชงก็ไม่ต้องให้เหลวมาก แล้วเขาก็จะทานของเขาเอง สกาย สกาย ทำตาพริ้มใช่ อันนี้ก็เป็นวิธีป้อนอาหารจากไซลิงสำหรับลูกนกที่เพิ่งล้วงรังออกมา คือล้วงรังตอนโตหน่อยแล้วนะคะ คือขนแตกพายแล้ว ตอนแรกเขาก็จะทานยากหน่อยค่ะ เพราะเขาไม่เคย พ่อแม่เขาป้อน แต่ตอนนี้ก็คือเอามาเลี้ยงเองข้างนอกแล้วนะคะ ตอนแรกหัดยากหน่อยค่ะ ตอนหลังก็เริ่มทานเองเป็นละ วันหน้ามาชมสกายกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย